สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะยายเอียดมาแล้วนะคะ วันนี้ยายเอียดจะพามาทำอ่อมกบพี่น้องนะคะอ่อมกบนะคะสี่ตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆนะคะอ่อมกบใส่อะไรบ้างนะคะยายเอียดก็จะใส่บวบนะคะ พี่น้องจะใส่บวบเนาะอ่อมกบเราเล่าให้นะคะเฮ้าละนะคะ พี่น้องแล้วก็ใส่ผักไซเนาะใส่ผักไซผักอีตูหรือว่าใบแมงลักนะคะ แล้วก็ตำเครื่องสามอย่างเข้าด้วยกันนะคะ พี่น้องนะคะแล้วก็ปรุงด้วยน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลา แป้งนัวแล้วก็ใส่ข้าวคั่วด้วยนะคะ เขาจะได้หอมๆนะพี่น้องเนาะจะได้เข้มข้นนะคะ นี่นะคะ ง่ายๆง่ายๆนะคะแซ่บๆง่ายๆ เมนูเราๆของเราอ่อมกบอ่อมกบพี่น้องนะคะ มาค่ะมามาชิมกับยายเอียดค่ะนะคะยายนี้ยายเอียดจะพาอ่อมกบอ่อมกบนะคะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวคอยชมนะคะค่ะสวัสดีนะคะ มาอีกรอบนะคะยายเอียดนะคะยายเอียดน้ำเดือดแล้วนะคะ พี่น้องนะคะยายเอียดก็จะมาใส่เครื่องเนาะตะไคร้หอมแดงแล้วก็พริกนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะเราจะพามาเฮ็ดอ่อมเนาะพี่น้องยายเอียดจะพามาทำอ่อมกบนะคะ วันนี้นะคะ เนี่ยยายเอียดก็จะเติมด้วยน้ำปลาร้านะคะ พี่น้องน้ำปลาร้าหอมฉุยเลยนะคะหอมฉุยหอมฉุยนะคะ แล้วก็เราก็จะรอให้เขาเดือดสักครู่นะคะ พี่น้องแล้วเราก็จะมาใส่เนื้อกบลงไปเนาะค่ะจะใส่เนื้อกบลงไปนะคะ เดี๋ยวมาชมตอนที่เขากำลังเดือดนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้ว น้ำปลาร้ายายเอียดก็ใส่แล้วนะคะ ต่อไปยายเอียดก็จะมา <coughs> ขออภัยใส่เนื้อกบลงไปค่ะนะคะ ใส่เนื้อกบลงไปละเอียดนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาสุกสักครู่นะคะ พี่น้องนะคะ ปล่อยให้เขาสุกสักครู่นะคะ เราถึงจะมาปรุงรสกัน แล้วก็ใส่ผักก็ถือว่าเสร็จนะคะ พี่น้องนะคะ เราจะปล่อยให้เขาสุกสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงกันนะคะ ค่ะนะคะ นี่ก็สุกแล้วนะคะ เนื้อกบเราก็สุกแล้วนะคะ พี่น้องนะคะ ยายเอียดก็จะพามาปรุงนะคะ ยายเอียดจะพามาปรุงใส่น้ำปลาลงไปนะคะ สองช้อนโต๊ะก่อนนะคะ พี่น้องนะคะ เราเติมได้นะคะ เราสามารถเติมได้ตลอดนะคะ เราชิมไปด้วยเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ แป้งนัว แป้งนัวนะคะ ใส่ลงไป ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปนะคะ เอามาตักฟองออกสักหน่อยนะคะ ตักฟองออกสักหน่อย ง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ อาหารอีสานบ้านเฮาเฮ็ดบ่ยากนะคะ แล้วก็ดีต่อสุขภาพนะคะ เพราะว่าทุกอย่างก็คือสมุนไพรนะคะ ทุกอย่างคือสมุนไพรนะคะ เดือดแล้วนะคะ พี่น้องนะคะ เอาไฟลงสักหน่อย นี่ค่ะ ต่อไปยายเอียดก็จะพามาใส่ บวบ ใส่บวบลงไปพี่น้องนะคะ ใส่บวบลงไปนะคะ ใส่บวบใส่ผักใส่ไปใส่ผักอีตูก็ถือว่าเสร็จนะคะ พี่น้องนะคะ นี่นะคะ ปล่อยให้ผักเขาสลบสักครู่นะคะ แล้วก็จะมาใส่ ใบแมงลักแล้วก็ ใบของมะระขี้นกนะคะ ก็คือผักไส้เนาะพี่น้องเนาะ ผักไส้อีสานบ้านเฮานี่แหละนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะมาใส่ใบแมงลักก็ถือว่าเสร็จนะคะ แล้วก็จะใส่ ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะ พี่น้องอ่ะ เพื่อความหอมแล้วก็เข้มข้นนะคะ ข้าวคั่วเขาก็จะสุกนะคะเขาก็จะทำให้ อ่อมกบข้าวเหนียวขึ้นมานะคะ พี่น้องนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ใส่ให้เขาหอมนะคะ แล้วก็ก็จะได้เข้มข้นเนาะ แล้วก็น้ำแกงจะได้เข้มข้น น้ำน้ำอ่อมเราจะได้เข้มข้นนะคะ พี่น้องนะคะ โอ้โหโอ้โหหอมมากเลยนะคะ หอมมากนะคะ เพราะว่าข้าวคั่วเราคั่วเองนะคะ พี่น้องนะคะ มาค่ะมาชมนะคะแซ่บๆพี่น้องนะคะหอมหอมข้าวคั่วนะคะพี่น้อง ทำง่ายๆไม่ยากเลยนะคะดีต่อสุขภาพนะคะ เพราะว่าไม่มีไขมีมันนะคะพี่น้องนะคะต้องกินสมุนไพรน้ำเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เดี๋ยวมาชมตอนที่ยายเอียดใส่ใส่ผักใส่กับผักอีตูก็ถือว่าเสร็จนะคะพี่น้องนะคะ ค่ะเดือดแล้วนะคะ <coughs> บวบเราก็เริ่มจะสุกแล้วนะคะพี่น้องนะคะต่อไปยายเอียดก็จะมาใส่ ผักใส่บ้านเฮาพี่น้องผักใส่อีสานบ้านเฮานี่แหละนะคะใส่ลงไปนะคะ ใส่ผักใส่ลงไปนะคะหรือว่าใบมะระขี้นกนะคะ โอ้โห ว่าจะทำน้อยๆมันไม่น้อยนะคะ ถ้วยใหญ่มากเลยนะคะ นี่นะคะพี่น้องนะคะ โอ้โหโอ้โหหอมข้าวคั่วมากเลยนะคะ แล้วก็กดลงไปนะพี่น้องเนาะ กดลงไปให้ ให้เขาสลบให้เขาสลบผัก สุกสักเล็กน้อยนะคะไม่ต้องสุกมากนะคะแล้วก็ยกลงเนาะใส่ผักอีตูนะคะพี่น้อง นะคะ ใส่ใบแมงลักลงไปก็ถือว่าเสร็จนะคะพร้อมเสิร์ฟนะคะพี่น้อง หอมฉุยหอมฉุยเลยค่ะนะคะพี่น้องนะคะ หอมฉุยหอมฉุยนะคะ อีสานบ้านเฮาผักมีแต่ผักมีประโยชน์นะคะพี่น้องนะคะ ทำง่ายทำง่ายนะคะ แล้วก็อร่อยดีต่อสุขภาพเรานะคะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องนะคะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟค่ะพร้อมเสิร์ฟนะคะพี่น้อง โอ้โหโอ้โหโอ้โห นะคะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหอ่อมกบอ่อมกบละเอียดเสร็จแล้วค่ะนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะแล้วก็เห็นไหมคะ ปิดไฟเลยนะคะเสร็จแล้วนะคะพี่น้องนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวยายเอียดจะตักเสิร์ฟแล้วเดี๋ยวมารับประทานกับยายเอียดค่ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะพี่น้อง หอมฉุยเลยนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะอ่อมกบยายเอียดเสร็จแล้วค่ะนะคะอ่อมกบใส่ผักใส่ ใส่บวบใส่ ใบแมงลักนะคะเสร็จแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟนะคะ หอมฉุยเลยค่ะหอมฉุยเลยนะคะ เอ่อถ้าชอบก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งติ้งจ้ากระติ้งติ้งเด้อพี่น้องเด้อนะคะขอบคุณค่ะที่มารับชมนะคะ มากินกับยายเอียดค่ะพี่น้องอ่อมกบแซ่บแซ่บหอมมากมายก่ายกองนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณน้องๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เนี่ยพี่น้องน่าอร่อยมากเลยมากินกับยายเอียดค่ะนะคะ